ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ 28 เดือนที่ 3 ในหัวข้อเรื่อง มนุษย์เชื่อด้วยใจ เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด โรมบทที่ 10 ข้อที่ 10 พี่น้องคะ การเชื่อด้วยใจหมายความว่าอย่างไร อัครทูตเปาโลไม่ได้หมายถึงหัวใจซึ่งเป็นอวัยวะที่สูบฉีดเลือดในร่างกาย แต่หมายถึงวิญญาณของคุณ หัวใจคือวิญญาณของคุณ ตัวตนภายในสุดของคุณ คุณเชื่อด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยความคิดหรือสมองของคุณ นี่คือสาเหตุที่หลายคนที่พยายามหาเหตุผลเกี่ยวกับพระเจ้าด้วยความคิด ไม่สามารถพบพระองค์ได้ พระเจ้าไม่ได้ดึงดูดความรู้สึกของคุณ พระองค์ทรงเป็นจริงสำหรับวิญญาณของคุณ จิตใจไม่มีความสามารถที่จะเข้าใจเรื่องวิญญาณ วิญญาณของมนุษย์ต่างหากที่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ พี่น้องคะ เมื่อวิญญาณของมนุษย์ตายจากพระเจ้า สิ่งต่างๆของพระเจ้าจะดูโง่เขลาสำหรับเขา จึงไม่น่าแปลกใจที่พระเยซูเจ้าตรัสไว้ในยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 3 ว่า ถ้าคนใดไม่ได้เกิดใหม่ คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้า นั่นหมายความว่า เขาไม่สามารถมองเห็นความจริงแห่งแผ่นดินของพระเจ้าได้ และเขาไม่สามารถรู้จักพระเจ้าได้ แต่เมื่อคุณบังเกิดใหม่ มันก็จะแตกต่างออกไป แม้ว่าสมองของคุณจะไม่สามารถหาคำตอบได้ แต่คุณยังคงเชื่อได้ด้วยวิญญาณของคุณ พี่น้องคะ ลองนึกถึงการประสูติของพระเยซูคริสต์จากหญิงพรหมจารี นั่นคือมารี ซึ่งเป็นหญิงพรหมจารีได้ให้กำเนิดทารก ไม่มีวิทยาศาสตร์ใดที่จะอธิบายเรื่องนี้ได้ แล้วพระเยซูสิ้นพระชนม์ถูกฝังไว้3 วัน จากนั้นก็เป็นขึ้นมาจากความตายหลัก จิตใจธรรมชาติของมนุษย์ไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ แต่เราเชื่อ เพราะมนุษย์เชื่อด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยความคิด วิญญาณของมนุษย์มีความสามารถที่จะเชื่อได้ แม้กระทั่งสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้หรือเข้าใจได้ นั่นเป็นเหตุผลที่บางคนบอกเราว่า ในฐานะคริสเตียน เราถูกล้างสมอง ไม่ เราไม่ได้ถูกล้างสมอง เราถูกล้างใจ พระเจ้าประทานใจใหม่แก่เรา หัวใจที่เชื่อ บางคนพูดว่า ฉันเชื่อเฉพาะสิ่งที่ฉันเห็นเท่านั้น นั่นไม่สมเหตุสมผล เพราะเหตุใดคุณจึงต้องเชื่อในสิ่งที่คุณมองเห็นอยู่แล้ว ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น ฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 1 ความเชื่ออยู่ที่ใจ ไม่ใช่ที่ความรู้สึก เมื่อคุณเชื่อ วิญญาณของคุณจะยึดถือความจริงของพระเจ้าที่จิตใจของคุณไม่สามารถเข้าใจได้ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับของประทานแห่งความเชื่อ ที่มาจากวิญญาณของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อและโอบรับพระคำของพระองค์ ด้วยหัวใจของข้าพระองค์ ยึดถือความจริงของพระเจ้าทุกประการ และนี่เปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพระองค์ วิญญาณของข้าพระองค์มีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ และข้าพระองค์เดินในพระสิริ และความชอบธรรมของพระองค์ในวันนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์